จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ครบสิบสองราศีนะแล้วก็เด่นๆก็จะมีเป็น Magician วัน พุธนะ Empress วันศุกร์แล้วก็ Hierophant ราศีพฤษภนะ จากหน้าไพ่นะ Hangman นะตอนนี้เขาน่าจะกำลังเอ่อ ทบทวนนะหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะห้อยขาอยู่เลยนะคิดอยู่นะคิดที่จะ Magician นะวางแผนอยู่นะหรือว่าคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่จะ action หรือทำบางสิ่งบางอย่างนะเพราะว่ามีสามเหรียญด้วยนะกำลังวางแผนเลยนะถ้าไม่ใช่เรื่องการงานการเงินก็เรื่อง เอ่อความสัมพันธ์นะสามเหรียญนี่คือจะมีบุคคลที่สาม ที่เขาวางแผนวางหมากไว้นะว่าจะต้องเข้ามาช่วยในเรื่องการงานการเงินนะ แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ เหมือนกับว่ามีบุคคลที่สามเขาอาจจะวางแผนสับรางอยู่ก็ได้นะเพราะว่ามีสามเหรียญนะถ้าเรื่องความสัมพันธ์นะเพราะว่า Magician จะเป็นพวกเอ่อฉลาดแกมโกงเจ้าชู้อะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นพวก tricky นะแล้วถ้าสามไม้นะนี่ชัดเจนมากนะสามไม้คือหันหลังไปแล้วนะมีความห่างแล้วก็สามไม้นี่อาจจะหมายถึงมีสามทางให้ต้องเริ่มมี third นะ third party นะมีบุคคลที่สามได้ที่ หรือเป็นเกี่ยวกับการงานก็ได้นะเป็น สิ่งที่สามที่มันมาขวางนะในเรื่องของอุปสรรคความสัมพันธ์นะ ซึ่งตรงนี้นะมันมี The Fool นะเหมือนเขาอยากจะ ปลดปล่อยแล้วก็เริ่มอะไรใหม่ๆนะไม่อยากถูกผูกมัดด้วยนะถ้า The Fool คือไปเรื่อยๆแล้วอิสระไม่ผูกมัดไม่มีสถานะนะ ถ้าห้าดาบก็คือเป็นอะไรที่ เคยมีบาดแผลหรือว่าเป็นอะไรที่มีความไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งทะเลาะมีปากเสียงแล้วก็เคยยอมแพ้ไปแล้วนะเขาอาจจะเดินจากหันหลังจากคุณไปแล้วก็ได้นะคือเคยยอมแพ้ไปแล้วนะมี ปัญหากันมาก่อนนะห้าดาบเลยนะ ก็ตอนนี้เหมือนเขาก็ไป เอ่อท่องเที่ยวหรือไปใช้ชีวิตไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่นะมีการหันหลังให้กันไปนะแต่ว่าตรงนี้ห้อยหัวไว้นะเหมือนว่าคิดที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะสามเหรียญนะแต่ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าเนี่ยคิดอยู่ตีลังกาเลยนะคือ move on ไปแล้วนะเขาพยายามทิ้งปัญหาเดิมนะคะแล้วไปต่อกับคุณก็ได้นะคือหกดาบนี่คือ move on นะที่ยังมีปัญหาเหมือนลงเรือลำเดียวไปต่อนะคือ ยังขุ่นเคืองอยู่ไม่ได้เคลียร์กันนะแต่ว่า ก็ก้าวข้ามผ่านไปก่อนนะแต่เริ่มมีระยะห่างทางใจแล้วนะหรือมี third party มีบุคคลที่สามมีการงานอะไรที่มันมาขวางในความสัมพันธ์นะ แต่มันไม่ใช่สามดาบนะอันนี้เป็นสามไม้แล้วก็มี Hierophant นั่นก็คือ เรียกว่าเป็นเรื่องของ มีความสำนึกผิดก็ได้นะหรือว่าเป็นเรื่องของ คู่นะเขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะทำให้คุณคิดที่อยากจะ move on นะเพราะว่า Hierophant คือไพ่คู่บุญคู่แต่งงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหมายถึงสำนึกผิดนะอะไรที่อยากจะทำให้มัน ถูกต้องนะเริ่มมีความสำนึก อยู่นะหรือไม่ก็คืออย่างที่บอกเขาแต่งงานแล้วก็เลย เขาหรือคุณก็ได้นะที่แต่ง แต่งงานแล้วหรือมีพันธะแล้วแล้วเขาก็เลยคิดที่จะ move on นะหันหลังให้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ยอมแพ้ไปแล้วนะสี่ ถ้วยนะสี่ถ้วยนี่คือเหมือนกับว่า เอ่อ นั่งมองถ้วยตรงหน้านะแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะ ก็สามถ้วยอยู่ข้างหน้านะแต่มีหนึ่งถ้วยลอยอยู่ในใจนะเหมือนว่าไม่อยากรับแล้วนะ สี่ดาบช่วงนี้เป็นช่วงเงียบนะเงียบหรือป่วยหรือไปนั่งสมาธิเข้าฌานก็ได้นะบางคน สี่ดาบนี่คือเขาเงียบเพื่อทบทวนนะ Hanged Man นี่ก็ไม่ทำอะไรนะคะตีลังกาคือไปไม่จบนะถ้า Hanged Man คือห้อยหัวคิดแผน คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะสี่ดาบก็คือนิ่งเงียบแล้วก็ กำลังคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะต่างคนต่างเงียบอยู่ก็ได้นะแล้วก็ถ้าสี่มาบวกห้าเป็นเก้าดาบแล้วก็ กังวลคิดมากคิดเยอะอยู่นะกลางคืนอาจจะนอนไม่หลับนะแล้วถ้าลบกันคือหนึ่งดาบแล้วเขาคิดที่จะ ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างให้มัน ชัดเจนเด็ดขาดก็ได้นะ มี Empress นะกับ King เหรียญนะก็เป็นป๋าสายเปย์นะนี่เป็น เอ็ม ดี ซี อี โอ ได้นะเป็นต่างชาติก็ได้นะก็เรียกว่าทั้งสองใบนี้นะมันขึ้นมาคือเป็นลักษณะของคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็ได้นะถ้า Hierophant นะ King Pentacle นี่ก็อาจจะ มีสองกรณีนะถ้าไม่ใช่มีครอบครัวแล้วก็คือเขาอาจจะโสดอยู่ก็ได้แต่ว่า เออยังเล็งๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ King Pentacle นี่คือเป็นนิ่งนะแล้วถือเหรียญมันเริ่มเลยนะก็คือถ้ายังกอดเก็บเหรียญนี้ไว้อยู่นะไม่รู้สิ่งมีค่าก็คือเงินหรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ King Pentacle นี่ก็จะเป็นคน ช้านะคิดมากคิดเยอะแล้วก็ ทบทวนนะใช้สมองมากกว่าใจนะส่วน Empress นี่คุณยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะหรือว่าคุณจะได้เป็น Empress ของใครสักคนนะในอนาคตได้นะ ก็เลยมีการวางแผนนะอาจจะคนนี้ถ้าเขามีแล้วนะคุณ move on ถอยออกมานะ อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆบางช่วงนะก็สี่ถ้วยแต่ว่า Magician นะอาจจะมีคนบางคนที่สนใจคุณแล้วเขากำลังวางแผนอยู่นะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะซึ่งก็คือ King เหรียญใบนี้ก็ได้นะเขามองคุณเป็น Empress นะยังเป็น เอ่อเป้าหมายอยู่นะยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะนั่งใน ใจนะมองว่าเป็นแม่ของลูกได้นะถ้าเขาไม่ใช่พ่อม่ายนะ ก็ ดูว่าเป็นลักษณะไหนแล้วกันนะที่มันใกล้เคียงแล้วก็รวมๆเป็นประมาณนี้